สบายดีพี่น้อง
กูเอาลง TikTok อยากจะใส่เพลงมันเพลงมันประกอบก็ได้แน่เฟซเพลงอ่ะ
กลัวลงสตอรี่อันนี้
มันจะมีเพลงประกอบเขามันก็เอาเสียงขึ้นเอาเสียงเพลงขึ้นเพิ่มจักหน่อยมันก็ดีดีดีเดี๋ยวแต่เสียงมันตายเลยฮะ เสียงใจเสียงมันตายแล้ว
เอาลงสตอรี่มันถึกได้อยู่บ่
ได้มันตึกไอ้ลงสตอรี่เอามันตึกไอ้เด้
มันถึกอันในแซน่ะ
มันนี่ตั้งค่าน่ะ
กูคือบันทึกบ่เป็น
มันตึกได้
เอาน่ะมาส่งผลบกเคียงก่อนบกเคียงสิพัดกะเพรา เอามาทานไปน้ำก็ได้ลมมาจังเอาน้ำมันพืช
อยู่กันไปกันเจ๊ใจ
เออ ลงไปสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง
เสียงตายแล้ว ไอ้นั่นนะ ไอ้ตื้อฮะ เดี๋ยวเราเปิดเพลงเอาใจหมอแหล่กันนะจากโอ้นี่ทำค่ะเจ๊มีแต่ค่ะ
แหล่ยังมาพ่อนใช่ปะท่าน
โอ้ยมาพวกแกงสกันมาสั่นเกิดที่สองคนก็เปิด เปิดที่ตู้น้อยแล้วนี่ไม่ได้หัวสั่นเนี่ยกันจะกี่แล้ว หัวนี่
สบายดีพี่น้องลงไปหลับข่าวดีได้เนี่ยพี่น้องเอารถไทยลงไป <laughs> ก็คือดูว่าอีแม่เด้อเนี่ยกูกับไปตัวเรา
ฮะ
เสี่ยงใช้เราอะ
เสียงใจ
เสียงใจเราอะ
แล้วเขาไม่ได้หนูนะบอกเลยนะบางคนมาแจ็คเขาต้องบอกท้าหนูหาเสียงใจเลย
<laughs>
บางคนมาแจ็คเขาก็อีคำแก้วจะเป็นงูต่อไป แต่ลูกก็มึงไงกูว่ากูเห็นก่อนมูเห็นบ่มือนั่นน่ะกูเห็นก่อนมูนี่ก็เน้นก่อนกูอีกทีแล้วกู
เต้ก็เห็นเนาะ
อ้าวรถคือบ่มีตาบังแหละ
กันนี่นะบักเสียงขี้ตายอะไรนี่นะ
<laughs> มาหามึง
เดี๋ยว
อะแฮม สบายดีจ้า
ย่างก็ไปเสียง
ไปหาหมักโม่กันเด้อ
เสียงตายแล้วกูทีตาตาเขาไว้ไม่เลย
กูบ่ได้ห้องอีกค่ะนะบักเสียงมันตายแล้วได้มันวะ
เดี๋ยวบอกกันยังว่าได้เพจ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่อันอีลงไปขายประตูเขาดูอี
ที่เราจะไหน
ไปขายประตูดูอี
อยู่ ในเพจไหนที่ว่าเอาเสียงออกจากหัวกูที่กูเห็นบ่ล่ะกูแค่
เล่นใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยรถไถรถนะเหตุ <laughs> รถชักมามันก็บ่เบิด
เบรกเบรกกูมีตากูมีเสียงที่ตายไอ้นี่กูเป็น
โอ้กูอยากตายนะบักเสียงอะลีอยู่คะแนนนี่
เอาเลย
ไม่แหละกูสิบ่เป็นพอพายตกรถซะบ่นี่ มึงจะมาให้กูนั่งอยู่หนานี่
นักมาจอกูตายเลยเนี่ย หยอกเจ๊ใจ เสียงมันตาย เมื่อนั้นนะตัวกูเห็นก่อนหมู่แม่น
โทรมารับข่าวดีพี่น้อง อยู่บ้านเจ๊สายแดกพี่น้อง
เตะไงบักเสี่ยงตาย
เฮ้ย ท้าวสาย บักเสี่ยงมันตายแหละ บักเสี่ยงมันตายแล้ว <laughs> หยอกอีแม่หัวจนสิตาย
คืออะไรกับเกาไว้แล้ว เขาประเด็นเนาะ
ใช้คือว่ามันตายเลยเชียว
เบิ่งข่อยได้ เบิ่งข่อยหยอกเจ้าอีกมื้ออื่น
มาแล้ว ถอยทางเข้ามาน่ะ บักโมแม่นบ่นี่ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ซื้อหมูให้ 1,000 บาทพี่น้อง
มื้ออื่นนี่เจอเจ้าอีก มื้ออื่น
คนขึ้นรถห้าม คนไปขึ้นรถห้าม
โอ้ย สิหนก้นกับบ่หน
แหละหนก้นที่แหละ บ่หนก็ได้ ย่อไปซั่นน่ะ
แล้วแต่ข่อยเด้อ
เอามีดไปลองมันที่หน่อย
เอามีดมาลองกันที่หนึ่ง
คนเลย ก็บ่คนได้ บ่ได้ใส่มันจะเฮิงเลย เอ้ย สั้นสั้น พูนมีดอยู่เตียงพูนแหละ
เอามีดอยู่เตียงพูนมาปาดพูน
เตียงหัวบักบัวพูน
มาลองมึงดู มันบ่สุกกะทุบสัวไม่ฆ่าซะเลย เอาไปฆ่า
มีตาขีบส่งอยู่ใน
บ่เกี่ยว
เป็นบ้านะเอื้อทางนอก ตัวผู้เฒ่าสู
จะมาโอ้ย โอ้ย
เตียง ในคันบ่เห็นกันในเสาไฟฟ้านั่น ในถ่านกล้วย ท่อนกล้วยนั่น
อันนี้ไปแต่หัวก็ได้เป็นบักแหล่ ได้หมา เดี๋ยวไม่ได้เป็นบักเชียง ได้บักแหล่
นี่เราก็เห็นเลย เห็นแต่ก็เจ็บใจอะ ก็มันเจ็บตาเลย นอนหัวจะเจ็บตา
บ่แม่นบักเชียง บักแหล่บัดนี้นะ
มึงก็ไปตัวยายเงิงนี่ บักแหล่มันตาย
ยายเงิงมาจับ มาหัวแล้วก็บ่ได้โดน ฮะ เสียงใส่ กูก็บ่จักกันตัว
คนขึ้นรถ โอ๊ย โอ้ย ไม่ ไปไปไป
ยังบ่แล้ว
โอ้ย อันกับบักเชียงนะ โอ้ย ผมดูผมไปอีกแล้ว
นักแล้ว บักแหล่ตายบาด เหี่ยวกูสิเหี่ยวซุ เหี่ยวกูสิเหี่ยว เห็นอยู่มีดนะ เสมออะซุ
โอ้ย สำเร็จก็กินแล้วนะ
กินน้ำ
น่ะ เห็นบ่ สวดๆ เห็นบ่ มา มา กูกินนำแน่
มากะปิดใหญ่ มันก็ซุกใส่มันเล่นโลกาบนา
โอ้ย สำเร็จก็สุกแหละ
เสียงมันตายแล้วบอก
เอาคนคือรถชะติอีจะมากินลูกมันสิชานบ่ได้กินบ่ในของเฮาทั้งเบิดนี่
บักแหละบ่เลือกหน่วยผ่า
กินจะตาเหลือกพุ่นนี่มามา
มาฉันว่าเบิ้ง
อย่านะผ่าไปเลยเลย
ขึ้นเลย
บ่ได้เมื่อยจะเถื่อดอก
คนขึ้นรถ
แต่น้ำแข็งมันบ่เย็น
ง่ายหากะเก็บขึ้นมาแล้วบางทีนี้นี่
มากูกินแน่
โอ้เสียงมันตาย บอกเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่สาวทางไต้หวันเนาะที่เมตตาขอบคุณ ที่เมาหมักโม่
เบิดสวนเว้ย เมาเบิดสวนเว้ย
เหมือนเหี่ยว พี่น้องโม่เบิดชวนพี่เอ้ย
บักเสียงใส่
อ่ะคนขึ้นคนขึ้น
มาว่าอยู่นี่แหละ หาก็กินข้าวแล้วหาก็ย่างมา
ยังบ่ทันได้กินนี่ขึ้นเมื่อจะว่าไอ้เคียมทาน้ำมันอยู่
แกงน้ำ
เดี๋ยวเอาอันนี้ก็ยอมยี่เกี้ยวต่อ
เออยายเคียมเนี่ยกัน
บ่ทันรู้หรอกเสียงมันตายแล้วเด้อ
เสียงใส่ชุบ
บักเสียงใส่เด้อ
บ่แล้วบางทียายเคียมตายกันมันตายจะไปเผาแล้วก็สิว่าเออเราจะบ่ตกใจคืออย่างงึ่งตี้
กูว่าตก
เขาอีกก็เขามันเลยป่งแห้งที่นักมือนี่เจอมือนี่
เอาย่อไปแหละย่อไปเฉากัน กูมือ บ่คักเด้มันต้องกินบ่วงเนาะเนาะตากบ่วงกันมันบ่นั่นสิตากเวิงเองนะมักเออ
กำลังว่าสิเงียบรับ โอ้
อีไปนำไหม เสือโลดเสือโลดตอนนี้จักโมงแล้วนี่หากับ6 โมงนี่ที่7 โมงครึ่งนี่โลดนี่
จะขี้ปุ่น
บักเสียงมันตายแล้วเด้อ
แต่มึงและสิตายคนๆกับบ่คนนี่มาบักเที่ยงอยู่นี่ ปาดไปแล้วหน่วยหนึ่งจ้ะพี่ กินก่อน เอ้ยเมื่อกันเลย ขายหมกโม่ขายหมกโม่ <coughs> ให้กูนั่งอยู่พุ่นหรือใช่กูนั่งนี่ มึงเห็นให้กูเป็นคือพ่อใหญ่พายได้ <coughs> กูบ่อยากย่างได้ พ่อใหญ่พายก็นั่งเฮี้ยงบักลุยได้แล้ว <coughs> จะหลดเหยียบนะ
โอ้นี่ไง สีนักมันไม่พ้ายรถตัวไงกว่าเรา
กูหลุกมาได้กับมึงแล้วจะกินตีน
บ่ได้อ่านไหนเด้อเต่าเด้อ
เออมาทั่วเด้อเฮ้ย กูแม่กูแม่เด้อ ขอบคุณหลายๆนะพี่เด้อ อ้าวมึงอย่า
แต่ว่าเห็นกินบ้างอยู่แถวนี่ มึงแลนี่เลือดไปหายายมัน เกี่ยกันฟ้ารถอีกเหรอ กูเห็นหูควันรถอีกบ่
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อที่ซื้อ หมากโม่ให้ขอบคุณหลายๆจ้า ซื้อหมากโม่เจซ้ายพี่น้อง
แล้วกูได้ก่อน
อืม พี่ไอ้มึงตัดยอดแล้วของเฮานะ กูจะบอกมันเด็ดยอดมาอืดก่อน
เด็กงานไม่กิน บอก
อืม
เด็กกินเลยนะ
เอากระเด็ดยอดเพิ่นว่าตอน
เดี๋ยวมันแพ้
เออไปแหวน ไปแหวนอาหารยายเขียวแหน่ อ้ายยายเขียวกินน้ำแหน่ กำลังเมื่อบอกเราไอ้เคียมโทรน้ำมัน
เอาเดียวแน่ที่ไหนเอาบอล แม่นเลย
เอาครับกำลังบักอี้เอาเมื่อแล้วละทง
เดี๋ยวปากตัวอี เมื่อกี้เอาเมื่อแล้วรัดทง
ก็บ่มีแล้วอยู่นี่ วางแล้ว วางเอาลงมาให้ไปทานนะอีเอาน้ำมันเมื่อนะลูกเมื่อทางพี่กูจะมาทางนี้
เอาใหญ่
มีหอมหัวใหญ่อยู่
สบายดี
ขอแน่
บ่มีนะ ทั่วเบิดเลยนะ
นี่อยู่ใกล้
เอามา ไปเลือกเอาหมูมันกินแน่
หมูมาทางไหนเนี่ย
อันป้าอีกี่ซื้อน้ำมันเจซ้ายให้
เออ
นี่แต่ก็มาแหวะแบ่งกันกิน
เอาให้นางดาไปเลือกเอา
เออ
ขอบใจละลายๆเด้อป้ากี่ว่าอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงมั่นยืนรุ่งเรือง สุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดสมความปรารถนาทุกอย่าง สุขทางการงานรุ่งทางเงินทองเนาะ ทานไปก็บ่ให้บกจ้าเทื่อ
ใช่แล้วบักอี้หน่อยนะ บักอี้นี่
นี่เอาแน่รถ
ทานไปก็ได้ไปเลย
บ่ใช่ก็ได้ชื่อแล้วโลด บอกว่า
บ่เอาเราม่วงนี่ไปเมื่อกินกินกินเมื่อพูด
อัน โอ้ยจากอันโอ้ย
อยากทายก็แน่ลูกสาว
เลือกเอา
จับบ่ได้
เอาจักสามก็ได้นะเอื้อก็ยังสิไปหายหลายคนอยู่จักสามหน่วยก็ได้โจมาโลด
ไอ้แล่
แล้วมาเอาให้น้องนะ จะมาสิจาตีนจกตามึงอีแหละ
ไอ้แล่ มาโจมาแน่
โจมเอาเออสิโจมให้นะเออ
รู้สึกว่าอยากได้ตัวนะ
ตัวไหนตัวนั้นให้มันหน่วยใหญ่ตัวนี้ตัวนี้
อ่า
ที่กับ
ไปถือว่าตัวเออนั่น
เนี่ยหน่วยนี้เนี่ย เออโอเค ป้าเฮากับเมื่อ <coughs> มื่นจังสิเอาไปให้อัน พี่น้องกินน้ำพี่น้องเอ้ย แบ่งกันคนละหน่วยสองหน่วย ไอ้จอยมาเอาแล้วก็ เอาออกไปให้อันเมีย เฮ้อ เออค่าน้ำมันก็บ่ทันจ่ายก็อย่ามื้ออื่นจังมื้อใหม่ยังจ่ายไปเลย น้ำมันปุกหนึ่ง
ขอบใจหลายๆครับ
อันนั้นเมื่อเอาไปให้เมียบ่ตะอีดเด้อจักสองหน่วยเด้อ โอ้ยกูฟันเด้ ก็อยากที่อายยัง ต้องเป็นแค่สาวบ้านนอก
ผมว่านี่มากคือ
ไผ
หมอเด็ก
เอามาอีกเลยมาก็ไผอันน่ะสู้ บักฮาม บ่แม่นบ่บ่แม่น ก็เดี๋ยวบักเต้บักหามึงมาตัวให้กูมึงโดนซะดีๆมึงบ่มื่นตามึง
เตะ
สำนี่แหละพี่น้องฮอดเทือนแหละ